สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ นักเรียนแผนกวิชาการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพากันไปไหนคะเพื่อนๆทุกคน ไปกันเลย แล้ววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ที่จะพาไปล่องแพกับเรานะคะ ท่านรองอาทิตย์ค่ะ
ครับก็เป็นโครงการดีๆของนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาการท่องเที่ยวของวิทยาลัยการอาชีพละงูนะครับก็เป็นโครงการที่ได้ฝึกนักเรียนนักศึกษาโดยตรงนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับโดยทีมของคุณครูแผนกการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ พวก พวกเรานะครับชาววิทยาลัยการอาชีพละงูครับ
นะครับ เรียกว่าท่องเที่ยวโดยชุมชนของบ้านหัวทางนะครับเราเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับที่ที่บางเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มไกด์นะครับกับบางนิดนะครับบางเอกนะครับเรียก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 บางเอกนะครับแล้วก็บางนิดนะครับจะเป็นไกด์ ให้ทำสถานที่ต่างๆให้กับพวกเรานะครับหรืออยู่ทุ่งว่านะครับต้องใช้เส้นทางนี้อย่างเดียวที่เรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัฒนาปกติงชื่อเล่นชื่อแนน แต่ชื่อในวงการไกด์นะคะ ชื่อไอชารีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนานะคะ ชื่อในวงการชื่อนานาค่ะ
นะคะน้องชื่อกรที่มาแซลิม ชื่อปกติที่แม่ตั้งให้เนี่ยน้องหน่องนะคะ แต่ชื่อในวงการเนี่ยน้องนี่ค่ะ
ไหม ลองหุบร่ม
เรือถูกเต้งที่มาจากกูโวยกันชนหินจมไหลลำในบริเวณนี้แต่ว่าตอนนี้ของมันก็เปิดออกฟางจ่ายเปิดออกฟางเลยจ้า
กระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ อย่าไปยึดถือมันละก่อน ไหว ก็แค่ลมเท่านั้น เท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์อ๋อฉันก็เป็นเหมือนเธอเธอได้ยินไหมอยากขอให้เธอลองโยนร่มที่เธอเอาไว้นั้น โยนมันออกไป
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง